คุณปดิพัทธ์จ่อตั้งคณะกรรมการสามชุดครับขอความเห็นก่อนส่งมอบอาคารรัฐสภา ดูกันต่อเรื่องที่ค้างคาคาราคาซังกันมานาน เรื่องการก่อสร้างสภา ที่มันใช้วัสดุอุปกรณ์ ทำให้คนนินทาได้ว่ามันเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่ตรงปก คุณปดิพัทธ์จ่อตั้งคณะกรรมการสามชุดครับขอความเห็นก่อนส่งมอบอาคารรัฐสภาเพราะมีหลายเรื่องนะครับที่อดีตสสประชาธิปัตย์เขาเคยไปจี้เรื่องนี้กันมาอยู่ เมื่อวันที่สิบมกราคมครับเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีที่อาคารรัฐสภานายปดิพัทธ์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ที่ตรวจสอบเรื่องการตรวจรับอาคารรัฐสภามาตลอดนะครับวันนี้กล่าวถึงความคืบหน้า ว่าสิ่งที่ตนและนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นตรงกันก็คือเราควรจะต้องตั้งคณะกรรมการชุดที่สามขึ้นมาเพราะยังมีข้อท้วงติงไม่ให้มีการตรวจรับอาคารรัฐสภาถึงหกประเด็นครับซึ่งยังมีข้อคิดเห็นที่ปนกันอยู่ระหว่างความคิดเห็นทางการเมืองกับข้อเท็จจริงทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมแต่เราต้องแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้อย่างไรถ้าเราเป็นหาความ perfect มันไม่มีครับน็อตตัวหนึ่งก็ไม่ perfect แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่แบบไม่ตรงปกอย่างเช่นผิดสัญญา นะ คือบางเรื่องเล็กน้อยเนี่ยบางทีมันก็ปล่อยผ่านได้เพราะว่ามันเกิด ข้อติดขัดทางวิศวกรรมสภาพภูมิอากาศสถาปัตยกรรมใดๆได้แต่ว่าต้องแยกเรื่องการเมืองไม่ใช่ว่าอยู่ตรงกันข้ามแล้วจะไปเล่นงานกันตลอดอย่างนั้นไม่ใช่แต่หมายถึงว่าอะไรที่คนท้วงติงว่ามันผิดปก อย่างเช่นไม้สักใช่หรือเปล่าไม้สักหินอ่อนยี่ห้อนี้ความหนาเท่านี้ใช่หรือเปล่า น้ำรั่วจุดโน้นจุดนี้ห้องสวน้ำรั่วใต้ถุนน้ำท่วมเนี่ยมันใช่หรือเปล่าไอ้ตรงนี้ครับก็คงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองเพราะภาพเนี่ยมันเป็นประจักษ์พยานชัดเจน คุณปดิพัทธ์กล่าวว่าเพราะฉะนั้นเราจะตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความเห็นต่อเลขาธิการสภา เพื่อให้ได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วและยังมีอำนาจเต็มถ้าคณะกรรมการชุดนี้ศึกษาแต่เห็นนะมีความคิดเห็นทางวิศวกรรมแล้วอะไรที่คิดว่าตรวจรับแล้วยอมรับได้อะไรที่ไม่มีการตรวจรับได้ ถ้ายังไม่มีการแก้สัญญาหรือการเรียกร้องให้มีการแก้ไขซึ่งเราจะทำรายงานที่สมบูรณ์ออกมาในเวลาอันสั้น เพื่อให้เลขาธิการสภาและประธานสภาได้ตัดสินใจบนพื้นฐานข้อเท็จจริงครับ ทั้งนี้คณะกรรมการสามฝ่ายก็จะประกอบไปด้วยตัวแทนของสำนักงานเลขาธิการสภาซึ่งไม่ใช่กรรมการตรวจรับนะเพราะกรรมการตรวจรับเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ไว้วางใจมั้งครับชุดเก่าสองสภาวิศวกรรมคือนักวิชาการที่ต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสัญญาและไม่พัวพันกับฝ่ายการเมืองด้วย ที่ต้องมีตัวแทนทั้งจากสายฝ่ายค้านและรัฐเข้าร่วมด้วยเพื่อให้คณะกรรมการชุดนี้คงสถานะการเป็นความเห็นที่ตรงไปตรงมาและหลากหลายมากที่สุดครับมีการถ่วงดุล
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์